ไหน ขนมคุโรมิมาอีกแล้วจ้าคลิปก่อนเราสุ่มปฏิทินคุโรมิไปเลยว่าครั้งเนี้ยเด็ดกว่าเดิมเพราะว่าเราจะสุ่มพวงกุญแจกัน
จาก บอก ขอพูด
ถึงขนมก่อนขนมน่าจะคล้ายๆเดิมเป็นช็อกโกแลตเวเฟอร์มาพูดถึงพวงกุญแจกัน เดี๋ยวก่อนไม่ใช่พวงกุญแจธรรมดานะ แต่เป็นพวงกุญแจสมุดเนาะใดๆคือโคตรเจ๋งอะสามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วยเอาไปแฝงกระเป๋าไว้ก็คือมาลุ้นอีกหนึ่งอันเรามาลุ้นเทปกันมีเทปให้สะสมถึง6แบบขนมด้านในไม่เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่เอาล่ะพี่จะได้ลายไหนนะแต่แดงเฮ้ยเอาดีๆโคตรน่ารักอะ
เลิศ เอา ส่วน เอา เฮ้
พี่คิดว่าน้องน่าจะเป็นลายตารางหมากฮอสหรือเปล่าหรือว่าเป็นตารางหมากรุก
เอ๊ะ
แต่ใดๆคือโคตรน่ารักอะมาฮะทุกคนเราเหลืออีกหนึ่งอันมาลุ้นแม่เหล็กยางกันใดๆคือเขามีให้สะสมคือโคตรเยอะใดๆเลยเรามาดูขนมกันก่อนว่าขนมเขาจะเป็นอะไรนะขนมเขาจะเป็นเวเฟอร์แบบแท่งมาแล้วน้องน่ารักมากลายน้องคนนี้มีใครได้แบบพี่บ้างถ้าเกิดเธอได้ลายเดียวกับพี่เราคือทีมเดียวกันก็แปะตู้เย็นโชว์ไปเลยสิครับรออะไรอ่ะ
โอ้ อุ๊ย กัน ไหน
ลองคอมเมนต์มาว่าใครได้อะไรเหมือนกันบ้าง
และอยาก